สวัสดีค่ะ พบกับเซลติกจาก Perfectcar เช่นเคยนะคะ ที่ลาซาล แปดสิบเจ็ด ถนนศรีนครินทร์บางนากรุงเทพนะคะ วันนี้มีรถมาแนะนำนะคะ เป็นแบรนด์ Toyota เป็น Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบหก ค่ะ เลขไมล์คันนี้อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลแค่นั้นค่ะ ในส่วนของราคา ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท หากส่วนลดแล้วจะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อนเพียง หกถึงเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็อาจจะมีในส่วนของรอยสะเก็ดหินนิดหน่อย อันนี้เราสามารถเก็บงานได้นะคะ รับรองวันออกรถใหม่เอี่ยมแน่นอนค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ภายในจะเป็นสีเบจนะคะ เบาะผ้า เบาะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ในส่วนของเลขไมล์อย่างที่ติ๊กบอกเลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลแค่นั้นค่ะ ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านนอก ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ คือรถไม่ค่อยมีตำหนิใดๆเลย ยังสวยเอี่ยมอยู่ อาจจะมีรอยเล็กๆน้อยๆนะคะ สามารถขัดได้วันออกรถเงาแน่นอน ด้านข้างนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร ภายในสวยๆเลย เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของโปรโมชั่นที่จะมีลุ้นทั้ง iPhone แล้วก็ทองสองสลึงหนึ่งสลึงนะคะ และเป็นโปรจองเพียงแค่ หนึ่งพัน เท่านั้น รับส่วนลดสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทกันเลยทีเดียว ในส่วนของคันนี้จะได้ส่วนลด สามหมื่น บาทนะคะ สามารถ เอ่อนำส่วนลดเนี่ยมาช่วยดาวก็ได้เลย หรือว่าช่วยแบ่งมาซับในส่วนของประกันได้ค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นเดือนนี้ของเรามีแค่ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ อยากจะฝากพี่ๆนะคะ คอยติดตามชมอัปเดตรถคันใหม่ๆนะคะ ที่จะเข้ามาก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube หรือว่าช่อง เพจ Facebook ของเราด้วยนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เบอร์ติ๊กเองนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ